ตอนนี้เรามาเริ่มบทที่ สอง กันเลยนะครับ ในบทที่ สอง นี้ก็คือเราจะพูดลงลึกเกี่ยวกับเนื้อหาของ จาวา นะครับ ไปดูกันเลยครับ ในบทนี้นะครับ เนื้อหาที่จะเรียนก็จะมี Data Type ก็เราจะเรียนถึง ชนิดข้อมูลต่างๆนะครับ ว่ามีชนิดข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราจะเรียนถึง String นะครับ ก็คือ String จะเป็นชนิดข้อมูลที่ต่างไปจาก Data Type ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวจะลงลึกอีกทีหนึ่งนะครับ Conversion between string and number นะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนข้อมูลระหว่าง string กับ number นะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีหนึ่ง Variable Declaration นะครับ ก็การประกาศตัวแปรต่างๆ constant ค่าคงที่ต่างๆนะครับ Type conversion and casting นะครับ อันนี้การเปลี่ยนการแปลงชนิดข้อมูลนะครับ Operators ก็คือตัว การบวกลบคูณหารต่างๆ เราไปดูกัน แล้วก็ Operator Precedence นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น priority ของ operator นะครับว่า operator ตัวไหนมีมี priority ที่สูงกว่าที่ต้องคำนึงถึงมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ input and output นะครับ ทั้งหมดนี้ก็อาจจะไม่จบภายในหนึ่งคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามดูกันครับ เนื้อหาก็ค่อนข้างเยอะ ก็ก็เป็นเนื้อหาที่สำคัญนะครับ ต้องเข้าใจก่อนอันดับแรกนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกคือ Data Type Data Type เนี่ย เราก็คล้ายๆกับ ถ้าใครเคยเรียนภาษา C มาแล้วก็ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็จะมีแบ่งเป็น integer integer ก็จะแบ่ง แบ่งหลายเนื้ออ่าหลายชนิดข้อมูลนะครับ ก็คือเป็น byte เป็น short เป็น int เป็น long นะครับ เป็น byte ก็จะมี แปด บิต คือความยาวในเนื้อที่ memory ของเครื่องเรานะครับ สมมุติเราประกาศเป็น byte มันก็เครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ย ก็จะถูกจองเนื้อที่ โดยโปรแกรมของเราไปจองเนื้อที่ให้ทั้งหมด แปด บิตนะครับ ถ้าเป็น short ก็ สิบหก บิต เป็น int ก็ สามสิบสอง บิต เป็น long ก็ หกสิบสี่ บิตนะครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปจำก็ได้ครับว่ามันกี่บิตนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยถ้าเราเรียนลึกลงไป มันส่วนใหญ่จะไปใช้ด้านอื่นมากกว่า ไม่ค่อยได้ใช้แบบเจาะลึกด้าน coding ด้านนี้นะครับ ก็ตอนนี้เริ่มเรียนก็ ให้จำเฉพาะชนิดข้อมูลก่อนนะครับ integer นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น int นะครับ เป็น int เพราะว่าที่เราต้องมี byte มี short ก็คือเมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ ก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันมี memory ที่น้อยมาก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องพิจารณาว่า ข้อมูลที่เราจะเก็บมีจำนวนมากหรือเปล่า ถ้ามีไม่มากนะครับ เราก็จะใช้เป็น short หรือว่าเป็น byte เพื่อให้ประหยัดเนื้อที่ข้อมูลใน memory ของเครื่องของเรานะครับ แต่ปัจจุบันนั้นคอมพิวเตอร์ก็ค่อนข้างจะพัฒนา ไปเยอะมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้เป็น int หรือแม้กระทั่งใช้เป็น long ไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้กันคือเป็น int นะครับ int ก็คือย่อมาจาก integer นั่นเองนะครับ Type ต่อมานะครับก็เป็น float floating point นะครับ ก็คือใน floating point เนี่ยก็จะแบ่งเป็น float กับ double ก็คือ สอง อันเนี้ยก็ไม่ต่างกัน ก็เหมือนกันเป็นชนิด float เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นทศนิยมเหมือนกัน แต่ว่า float เนี่ยจะเก็บข้อมูลได้น้อยกว่า คือแค่ สามสิบสอง บิต ส่วน double จะเก็บข้อมูลได้ถึง หกสิบสี่ บิตนะครับ เราก็อาจจะใช้ double ไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าแค่จริง ๆ แล้วแค่ float ก็ใช้ไม่หมดแล้วนะครับ ก็อาจจะส่วนใหญ่ที่จะใช้กันคือใช้ float มากกว่า แต่ว่าถ้าจะเรียนใน วี บี นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น double กันนะครับผม ตัวต่อมานะครับก็คือ characters character นะครับ เราก็เวลาประกาศคือประกาศเป็น char นะครับ ก็คือจำนวนตัวอักษร หนึ่ง ตัวอักษรนะครับ ก็กินพื้นที่ สิบหก บิตครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือ boolean boolean ก็คือถูกหรือผิดก็คือ true หรือ false นะครับ จะกินพื้นที่ หนึ่ง บิตนะครับผม อันนี้ก็คือ type ทั้งหมด ก็คือ integer เรานิยมเป็น int floating เรานิยมเป็น float นะครับ character ก็มีอันเดียวคือ char boolean ก็คือมีก็มีอันเดียวคือ boolean นะครับผม ต่อมานี้ก็คือ string ก็เป็นอีก type หนึ่งนะครับ แต่ว่า string เนี่ยที่แยกออกมาสอนเพราะว่าผมอยากให้เห็นว่ามันแตกต่างจาก type อื่นๆนะครับ คือมันพิเศษกว่า เพราะว่า string ใน Java นะครับ จะมีรูปแบบเหมือน object นะครับ จะไม่ใช่แค่ type ธรรมดา เหมือน object ก็คือหมายความว่าเวลาเราประกาศ string ปุ๊บ มันจะไปจองพื้นที่ให้เราในการในการที่เราใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ มันจะไม่ได้เอาข้อมูลไปใส่ให้เราโดยตรง แต่ว่ามันจะจองพื้นที่แล้วให้เราเอาข้อมูลไปใส่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกล่าวกล่าวลึกกว่านี้อีกนะครับ ในบทต่อๆไป ตอนนี้ก็ก็ให้เข้าใจไปก่อนว่ามันพิเศษกว่า type อื่นแค่นั้นเองนะครับ string นะครับ ก็ตัวตัวอย่างนะครับ string name แล้วก็ประกาศเท่ากับชื่อนะครับ ก็จะครอบด้วย double quote นะครับ หรือว่าเคี้ยวคู่นั่นเอง อืม แล้วถ้าเราประกาศ string name เท่ากับเคี้ยว quote โดยที่ข้างในไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ก็เขาเรียกว่า empty string ก็คือ string ที่มีความยาวเป็นศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีอะไรข้างในข้างใน string ตัวนี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดู methods of class string นะครับ อันนี้ก็เป็น method ต่างๆ ที่เราใช้เกี่ยวกับ string เวลาเราประกาศ string ขึ้นเราอาจจะเอาค่าที่เราประกาศเนี่ยมาใช้ใน method เหล่านี้ได้นะครับ อันแรกก็คือ charAt นะครับ อันนี้คือมันจะเป็นตัวที่เราสามารถระบุได้ว่า เป็นการ return character นะครับณตำแหน่งที่ระบุ อย่างเช่น ถ้าเราใส่ index ไปนะครับว่า char at หนึ่ง มันจะไปเอาตัว character index ที่ หนึ่ง มาให้เรา อย่างเช่น สมมติเราพิมพ์ hello world นะครับ แล้วเราใส่ char at หนึ่ง มันก็จะไปเอาตัว e มาให้เรา ก็คือ he นะครับ ก็คือตัว e เป็น index ที่ หนึ่ง ตัว h เป็น index ที่ ศูนย์ นะครับ มันก็จะไปดึง character ก็คือเราจะใส่ index เข้าไป แล้วเราก็จะได้ character กลับคืนมานะครับ ต่อมาคือ input of นะครับ input of เป็นเป็นอ่า method ที่ใช้ในการหา character นะครับ โดยค่าที่ใส่เข้าไปนะครับผมจะใส่ใส่เป็น character ก็คืออย่างเช่นเราจะหาตัว O ตัวอย่างเช่นนะครับ หาตัว O แล้วใส่ index of O เข้าไป แล้ว method เนี้ยก็จะ return ให้เรากลับมาเป็นค่าตัวเลขนะครับว่าตัว O เนี่ยมันมันเจอที่ตำแหน่งไหนนะครับอ่าก็คือสมมุติมี O หลาย ๆ ตัวทำยังไง มันจะ return ตัวที่เจอตัวแรกนะครับ อย่างเช่นเราเจอเราเขียน index of O แล้วทีนี้เราเจอ O สัก สาม ที่นะครับ มันจะ return ตำแหน่งของตัวที่เจอตัวแรกเสมอนะครับ ต่อมาก็คือ last index of ตัวนี้เหมือนกับ index of เลยครับ แต่ว่าหาจากข้างหลัง อย่างเช่น เมื่อกี้เรามี O สาม ตัว เราก็พอเราใส่ last index of นะครับ มันจะหา index ของ O ตัวสุดท้าย ก็คือหาจากท้ายมาหน้านั่นเอง แล้วก็จะ return index ของ O ตัวสุดท้ายนะครับ อันต่อไปก็คือ compare to compare to เนี่ยเป็นการเปรียบเทียบ string สอง string นะครับ ตามพจนานุกรม compare to เราสามารถใช้อย่างเช่น string หนึ่ง dot compare to แล้วก็ใส่ string สอง ลงไปนะครับ ถ้าได้จำนวน ถ้าสมมุติ เอส หนึ่ง เนี่ย เจอก่อน เอส สอง เราจะได้ค่าตัวเลขที่ติดลบมา แต่ว่าถ้าสมมุติ เอส หนึ่ง เจอก่อนเจอหลัง เอส สอง นะครับ เราก็จะได้ index ที่เป็นบวกมา แต่ว่าถ้า เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เท่ากัน เราจะได้มาเป็นศูนย์อืม อันนี้ก็คือการหลักการใช้อ่า compare to ส่วนใหญ่เหมือนที่ประสบการณ์ที่พี่ทำทำมานะครับ compare to ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะใช้ถ้าจะเทียบว่า string หนึ่ง เท่ากับ string สอง หรือเปล่า ส่วนใหญ่เราใช้อันอันล่างมากกว่านะครับ ก็คือ equal equal นะครับ เป็นการเปรียบเทียบ string เหมือน compare to เลยนะครับ ก็คือเราเวลาเราใช้เราก็เลือกใช้อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ถ้าเป็นพี่พี่ก็ส่วนใหญ่จะใช้ equal มากกว่าที่เห็นเห็นกันนะครับ equal เป็นการเปรียบเทียบ string เหมือนกัน สอง ตัวว่าว่าเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าสมมุติอันนี้จะค่อนข้างง่ายกว่า อย่างเช่น เราเอา string หนึ่งเทียบกับ string สอง ถ้ามันเหมือนกันมันก็ return true เลย ถ้ามันไม่เหมือนมันก็ return false เลยนะครับ อันนี้มันก็จะดูค่อนข้างง่ายกว่าว่า true หรือ false เหมือนหรือไม่เหมือน ไม่จำเป็นต้องแบบไปจำตัวเลขว่าติดลบเป็นอะไร เป็นศูนย์เป็นอะไร เป็นบวกเป็นอะไร อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาเลยนะครับก็คือ substring substring ก็คือการแบ่ง string ออกออกเป็นช่วงตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ตัวอย่างเช่นอ่าสมมุติเราสร้าง string ชื่อ hello world นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ substring โดยเอา string ที่เราสร้างเนี่ยตัวแปรให้เราสร้าง dot ด้วย substring แล้วเราก็จะใส่ index เข้าไป เดี๋ยวเราก็แล้วมันก็จะ substring ออกมา ก็คือจะแบ่ง string นั้นอะออกมาเป็นช่วงตามที่เราต้องการ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวอย่างกัน ตอนนี้ก็ฟังฟังไปก่อนนะครับ อาจจะงงนิดนึง แต่เดี๋ยวมาดูตัวอย่างก็จะเคลียร์มากขึ้น อ่ะใกล้อันสุดท้ายแล้วก็ อันนี้ก็คือ replace replace ก็คือการก็ตามชื่อเลย replace คือการแทนที่ก็คือเหมือนกับเราเอา string ที่เราต้องการใส่เข้าไป แล้วเราก็สมมุติอ่าเราต้องการแทนตัว o ด้วยตัว e ตัวอย่างเช่นนะครับ แทนตัว o ด้วยตัว e เราก็เราก็ทำการสั่งว่าให้ replace ตัว o ด้วยตัว e นะครับ ทุกคำที่อยู่ใน string ที่เราประกาศขึ้นมา ที่มีตัว o อยู่ จะถูกแทนที่ด้วยตัว e ทั้งหมด อันนี้คือการใช้ replace อันสุดท้าย concatenation ก็คือการต่อ string นั่นเอง อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือเหมือนถ้าสมมุติเราเอา string สอง เอา string หนึ่ง มาต่อกับ string สอง เราก็เรียกใช้คำสั่ง concatenation เราก็จะทำการต่อ string มันก็จะเอา string สองตัวต่อกันให้ เป็นเหมือน string อันเดียวกัน อย่างเช่น string แรกมีคำว่า hello string ที่สองมีคำว่า world เวลาเราเอามา concatenation กัน มันก็จะได้เป็น hello world อันนี้คือตัวอย่างการ concatenation การ concatenation จริงๆ ชื่อมันก็ดูค่อนข้างยาก แต่จริงๆ มันแค่ใช้เครื่องหมายบวก แค่ใช้เครื่องหมายบวกนะครับ เป็นการต่อ อย่างเช่น hello string hello นะครับ แล้วก็บวก แล้วก็ string ของ world มันก็จะได้เป็น hello world นะครับ อันนี้ก็เป็นการ concatenation นะครับ อ่า อันนี้คือ method เกือบทั้งหมดแล้วแหละ จริงๆ มันยังไม่ทั้งหมดหรอก ถ้าเราถามว่าเราต้องจำไหม เราไม่จำเป็นต้องจำนะครับ เพราะว่าจริงๆ เวลาอยากให้รู้ไว้เฉยว่ามันทำงานประมาณไหน เพราะว่าจริงๆ แล้วเราก็จะมี เราสามารถ search เน็ตได้ เราสามารถ search อะไรต่างๆ ได้ วิธีการใช้ เราไม่จำเป็นต้องจำทุกอันนะครับ อ่า ก็มาต่อกันเลย อันนี้ก็คือ conversion between string and number อันนี้ก็คือการแปลง แปลงชนิดข้อมูล การแปลงชนิดข้อมูลระหว่าง string กับตัวเลข การแปลง string ให้เป็นตัวเลขนะครับ ก็ดูตัวอย่างกันเลย integer dot parse int ก็คือสมมุติเราต้องการแปลง string ตัว ตัวสมมติพี่ประกาศ string ชื่อ x แล้วก็ให้ x อยู่ในวงเล็บนะครับ แล้วก็ integer dot parse int แล้วก็ใส่ x เข้าไป มันก็จะแปลงตัวแปลงตัว x เนี่ยให้กลายเป็น integer ในทำนองเดียวกัน ถ้าสมมุติเราทำ double มันก็ทำเช่นเดียวกัน double dot parse double แล้วก็ข้างในก็เป็นชื่อตัวแปรของเราก็คือตัวแปร x อันนี้มันก็จะแปลง string x ของเราให้กลายเป็นชนิดข้อมูลเป็น integer หรือเป็น double นั่นเอง ในทางกลับกัน ถ้าเราแปลงตัวเลขให้เป็น string ก็คือเราสมมุติเรามีตัวตัวเลขก็คือ integer dot to string แล้วเราข้างในเราก็จะใส่ชื่อลงไปนะครับ ก็จะใส่เป็นอย่างเช่นอ่าเราใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปข้างในนะครับ อย่างเช่นเราประกาศมาว่า integer ก็คือประกาศ int age เท่ากับ ยี่สิบ สมมุตินะครับ ก็คือ age เป็นตัวแปรชนิด integer ของเรา เราก็จะใช้ integer dot to string แล้วข้างในวงเล็บก็ใส่คำว่า age ลงไป มันก็จะแปลงตัว age เนี่ยก็คือเป็นตัวตัวแปรชนิด integer เนี่ยให้กลายเป็น string นะครับ double ก็ทำนองเดียวกันเหมือนข้างบนเลย แต่ว่าแต่ว่าแปลงให้เป็น double ก็คือเนี่ยเอาง่ายๆคือสมมุติเรามีอ่ะโทษนะครับ ก็คือแปลงให้เป็น string ทั้งหมดเนี่ยแปลง สอง ตัวล่างแปลงให้เป็น string หมด แต่ว่าถ้าสมมุติเราจะใช้เรามีตัวแปรชนิด integer เราต้องการให้แปลงให้เป็น string เราจะใช้ integer dot to string ถ้าเรามีตัวแปรชนิด double ต้องการแปลงให้เป็น string เราจะใช้ double dot to string อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้ก็ลองฟังไปก่อน